สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนการปั๊ม รูปภาพใน IG นะครับผมของเว็บไซต์ LikeKM นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับผมที่จะปั๊มยอดไลค์ IG นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับต้องตั้ง IG เป็น IG สาธารณะก่อนนะครับผม วิธีการดู IG สาธารณะเป็นยังไงนะครับผมถ้าเพื่อนไม่ติดตามเขานะครับเพื่อนๆเห็นโพสต์เขาแบบนี้นะครับอันนี้คือเปิดเป็นบัญชีสาธารณะนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนไม่ได้ติดตามเขานะครับผมแล้วก็เห็นเขาว่าตั้งเป็นบัญชีส่วนตัวตรงนี้นะ อันนี้เป็นบัญชีส่วนตัวไม่สามารถปั๊มได้นะครับผมโอเคเราก็จะมาปั๊ม IG นี้นะครับเราก็เข้ามาที่รูปนะครับผมสามารถเลือกรูปได้เลยนะถ้าเพื่อนคนไหนที่จะปั๊มรูปไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะ เราขอเลือกรูปภาพนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับลิงก์การปั๊มนะครับผมก็จะอยู่ด้านบนนะฮะ หรือว่าถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับผมเข้ามาที่รูปกดไปตรงรูปจรวดตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีให้คัดลอกลิงก์นะครับผมก็สามารถคัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับโอเคผมขั้นตอนต่อมานะครับก็เข้ามาในตัวเว็บไซต์ LikeKM นะครับผมเว็บปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับผมเพื่อนๆก็มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้นะผมพอกดเข้ามานะครับ พอเพื่อนกดเข้ามานะครับผมก็กรอกรายละเอียดด้านบนทั้ง4ช่องนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กถูกช่องนี้เพื่อสมัครสมาชิกเข้าใช้งานเว็บไซต์ LikeKM นะฮะ โอเคผมพอสมัครเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วก็มาลงชื่อใช้งานกันเลยนะครับ พอลงชื่อใช้งานเสร็จแล้วนะครับผมก็มาตรงหมวดหมู่นะครับผมเลื่อนลงมานะครับก็จะเจอนะครับผมเพิ่มไลค์ถูกใจนะครับกดเข้ามานะครับ พอเพื่อนกดเข้ามานะครับผมมันก็จะมีให้เลือกอยู่4ตัวนะครับผมก็จะมีราคาถูกที่สุดนะครับผม แล้วก็ราคาแพงที่สุดนะตัวนี้ดีมากเลยนะครับผม สูงสุดถึง 75,000 ไลค์เลยนะครับผมโอ้ตัวนี้โคตรดีครับ เราก็จะมาแนะนำตัวนี้บ้างนะครับผมปกติเราจะยิงตัวนี้นะผมว่านี่เป็นตัวถูกนะครับอันนี้ก็ราคาสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็จะไวเป็นพิเศษเลยนะครับผมขั้นต่ำเป็นแค่10ไลค์เท่านั้นนะครับผม เราสั่งไปแค่100ไลค์พอนะครับผมกดสั่งซื้อเลยนะครับ พอเพื่อนสั่งซื้อไปนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำซื้อของคุณแล้วนะครับเลข ID หรือเลขออเดอร์ของเราคือ66นะครับค่าบริการ5บาทนะ และก็ปริมาณ100ไลค์นะครับผมต่อมานะครับมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเพื่อเช็คออเดอร์ที่การสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมขึ้นสถานะว่าอะไรนะ อันนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะครับผมต่อมานะครับมาที่การเติมเงินนะครับการเติมเงินของเว็บ LikeKM นะครับผมก็รองรับถึง3ช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นตัวสแกน QR Code นะครับสามารถสแกน QR Code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับผมต่อมาก็จะเป็น TrueMoney Wallet ครับแล้วก็ Ampao Wallet นะ สำหรับบริการทั้งหมดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบริการเว็บไซต์ LikeKM ทั้งหมดเลยนะครับผมสามารถมาเช็ค rate ราคาเช็คขั้นต่ำเช็คปริมาณการยิงสูงสุดได้เลยนะครับมีทั้ง Facebook YouTube TikTok IG มีหมดเลยนะครับผมสามารถสมัครเข้ามาดูกดก่อนได้เลยนะครับสำหรับช่องติดต่อแอดมินช่องนี้นะครับผมกรณีท่านเพื่อนมีปัญหาอะไรนะครับผมสามารถแจ้งได้เลยนะครับ พร้อมกับใส่เลขออเดอร์แล้วก็แจ้งปัญหามาด้วยนะครับผมแล้วก็ส่งตั๋วนะครับเพื่อให้แอดมินหลังบ้านเช็คให้นะครับผมกรณีทำเพื่อนมีปัญหานะจ๊ะ โอเคอันนี้มี107ไลค์นะครับผมเดี๋ยวลองรีดูนะครับผมขึ้นหรือยังนะ มันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยว รอระบบดำเนินการให้สักครู่นะครับผมไม่เกิน2นาทีนะครับผมก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ผมหลังจากที่รอประมาณ2นาทีนะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมสำหรับยอดไลค์ที่เราทำการปั๊มไปนะสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับผมที่สนใจนะครับอยากจะปั๊มรูปภาพ IG ราคาถูกขึ้นไวปลอดภัย แน่นอนนะครับผมแบบนี้นะครับผมอย่าลืมเลยนะครับผมสามารถคลิกลิงก์เว็บไซต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ